นะครับ
ไหนไหนไหน โอ้ฝั่งนี้ นี่ครับ ติดบ่วง นี่ฮะ ติดบ่วงนะครับ
ก็เลยบ่ได้กิน
<laughs> กลับหลังนี้ไม่ได้นะครับผมนะครับไปติดบ่วง
แสดงว่ามันต้นแล้วมันมานี่
เออ
เฮ็ดปานหยอกไก่อยู่ได้
จับเอาบ่ดีเลย
เออ ได้มาไม่เข้าเลย สวยเลย เอฟ ซี นะครับ
กลับ
หลังต่อมาก็ โดนขโมยนะครับ
แสดงว่าติดแล้วแหละตัวนั้น
กลับติดหนูแต่ว่าคนเอาไปนะครับนี่ครับหมายผม นี่แหละบ้านผมนะครับ คนหากินมักง่ายมันเยอะนะครับ เสียดายแต่กลับนี่แหละเอาแต่หนูไปก็เพราะว่าเอากลับผมไปด้วย เนี่ยผมวางตรงนี้ ไปละ เซ็งเลย
อันนี้ก็ดีป่ะ
เออ โอ้ น่าเบื่อ หายนะครับกลับนะครับ
คิดแบบนี้
ดักหนูก็มีคนมาดูก่อนเนี่ยครับ
ท่านว่าเอาไปเนาะ
เซ็งเลย
ลอยดึงเอาอยู่ครับ
เออแล้วคนก็ดึงไป เซ็งเซ็งเซ็ง นู่นทางนู้นลูกชายบอกนะครับของลูกชายนะครับ
ก็ว่าอยู่ผมดักอยู่หนาโลมันขึ้นมาทางนี้โดไปเลยโด
ไอ้โดมายุ่งนะลูก ลูกชายบอกหนูติดไหน เอ้าโห อู้ หนูโอ้โห เอฟ ซี ดูสิครับหนูใหญ่ นี่ โอ้โห ดูสิครับ ของลูกชายนะครับ นี่ นะครับบ่วงบ่วงได้ไปแล้วนะครับสอง นะครับสมชายหนึ่งแต้มลูกชายได้อีกหนึ่งแต้มนะครับโอ้โหใหญ่มาก โอ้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 นี่ครับ หนามปัก
ผมดักอยู่หนาโลเด้
นี่ครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ผม สุดยอดตัวนี้น่าจะหลายขีดนะครับ นะ